สวัสดีค่ะวันนี้พามาที่ตลาดที่อำเภอประจันตคามนะคะเป็นร้านกาแฟโบราณ กาแฟโบราณอร่อยมากนะคะ อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วป้า
เปิดมากี่ปีตั้งแต่ปลูกนี่ก็เท่ากับ50เท่าตลาดเปิด 50ปี
โห เหรอ
พ.ศ. 2500อ่ะ
อ๋อค่ะ
500
ดูจากกล่อง
ประมาณนั้น อันนี้ก็ตั้งแต่จนหนูยังไม่เกิดเป็นวุ้นอยู่
<laughs> นี่ ใช่ ใช่
อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวอุดหนุนคุณป้าสักหนึ่งรายการดีกว่า เอา ป้าอะไรอร่อยอ่ะชาเขียวก็ได้ชาเขียวเย็นค่ะ
ได้ จ้ะได้จ้ะ
นี่นะคะร้านกาแฟโบราณเดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูนะคะทุกคนวันนี้พามาเที่ยวตลาด ในหมู่บ้านเอ้ยไม่ใช่ตลาดอำเภอประจันตคามค่ะเป็นตลาดแบบตลาดเก่าเนาะป้าเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะตลาดนี้สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2500
อ๋อเดี๋ยวให้ดูคุณป้าชงนะคะ อร่อยมาก
โบราณค่ะโบราณ
2,500 นี่หนูยังไม่ได้เกิดนะคะหนูยังไปอยู่ที่ไหนอยู่ไม่รู้เลย วันนี้สั่งเมนูชาเขียวของคุณป้า เป็นแบบสูตรโบราณ
โบราณ ลงแบบโบราณ
หนูก็คนประจันตคามนี่แหละป้า
เหรอ อยู่บ้านไหนลูก
หนูคนบ้านงงแม่หน
อ๋อ
ูมาบ่อยตลาดอ่ะ <laughs> ป้าอยู่บ้านไหนคะ
บ้านงงก็พวกทำไม้กวาดเนาะ อยู่ในตลาดเลยลูกในอำเภอเลย
อ๋อแม่หนูน่าจะมากินเคยมา หนูอยู่คนบ้านงงบ้านหนองไม้เอก คนหนองไม้เอก
น้องนี่เอก
จ้าพ่อหนูเป็นสอทออยู่นั่น นี่ค่ะชาเขียวดูนี่นะคะ เป็นชาเขียวแบบโบราณนะคะ คุณป้าชงน่าทานมากค่ะ
ให้ดูใกล้ๆ
เป็น แบบโบราณเนาะแบบ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เป็นชาเขียวแบบโบราณนะคะอันนี้คุณป้าก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ร้านเมนูของคุณป้าก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ว้าวเขียวสวยจังเลย หวานมันไปเลยค่ะ
จัดไป
จัดไป
<laughs> หนูอะไรลูก
<laughs> แม่ค้า
กาแฟร้อน
แม่ค้าน่ารักมาก
ฮะกาแฟร้อน กาแฟร้อน5 ถุงจ้า
แม่ค้าน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวป้าวางไว้ก่อนเดี๋ยวหนูจ่ายตังค์นะคะ
จ้า
ขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ
นี่นะคะ
โอ้ค่ะค่ะ อร่อยแซ่บค่ะนี่ค่ะของคุณป้านะคะ ค่ะเป็นร้านนี้นะคะ ดูจากอุปกรณ์กาแฟนะคะ ร้านจะอยู่ในตลาดสดนะคะ ตลาด ค่ะ
ร้านผลไม้ ร้านผลไม้
ติดร้านผลไม้ค่ะ จะอยู่ในตลาดนะคะ
ถ้าเข้ามากินได้เลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ
จ้า